สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาเจอกับครูเออีกแล้วนะคะ ในวันอังคารที่ 24 สิงหาคม พุทธศักราช 2564 นะคะ วันนี้มาเจอกับครูเอในวิชาที่ 1 นะคะ นั่นก็คือวิชาภาษาไทยนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้ครูเอจะมาสอนในหัวข้อของเรื่องสระเอนั่นเองนะคะ ก่อนที่เด็กๆจะไปเรียนเรื่องสระเอนะคะ วันนี้ครูเอมีนิทานมาให้เด็กๆได้ดูก่อนที่จะไปเรียนนะคะ นิทาน เรื่องงูเกเรกับชาวป่านั่นเองนะคะ พร้อมแล้วหรือยังคะเด็กๆ ถ้าพร้อมแล้วไปชมคลิปวิดีโอกันได้เลยค่ะเด็กๆ
หลักภาษาและการใช้ภาษาไทย
สระเอ ฟังนิทานเรื่อง งูเกเรกับชาวป่ากันนะครับ งูเกเรกับชาวป่า วันหนึ่งในฤดูหนาว ชาวป่าคนหนึ่งชื่อนายเก่ง ได้เดินทางเข้าไปในป่าเพื่อหาชะเอม ซึ่งเป็นพืชทำยา ขณะเดินทางกลับบ้าน เขาได้พบงูตัวหนึ่งนอนตัวแข็งอยู่บนทางเดิน เขาเกรงว่างูจะตาย ด้วยความสงสารจึงจับงูใส่เป้พากลับมาที่บ้าน เขานำงูมาผิงไฟ เปลวไฟช่วยทำให้งูอบอุ่นขึ้น งูเริ่มหิวจึงเลื้อยไปกัดเด็กที่นั่งอยู่ในเปล เสียงเด็กร้องไห้ทำให้เก่งและเพื่อนบ้านวิ่งมาดู เด็กได้รับการช่วยเหลือ ส่วนงูเกเรถูกไล่ตีจนตาย
นักเรียนมาตอบคำถามจากนิทานเรื่อง งูเกเรกับชาวป่ากันนะครับ ข้อ 1 เรื่องงูเกเรกับชาวป่ามีตัวละครกี่ตัว คำตอบคือ 4 ตัวนะครับ ได้แก่ ชาวป่า งู เด็ก และเพื่อนบ้านนะครับ ข้อ 2 เหตุการณ์ใดเกิดขึ้นเป็นลำดับแรก คำตอบคือ ชาวป่าเดินทางไปหาชะเอมในป่านะครับ ข้อ 3 สุดท้ายงูเป็นอย่างไร คำตอบคือ งูถูกตีจนตายนะครับ นักเรียนสังเกตคำสระเอจากนิทานที่ได้ฟังกันนะครับ ว่ามีคำใดบ้างที่ประสมสระเอ คำสระเอที่พบจากนิทานนะครับ ได้แก่ เก่ง ชะเอม เกรง เป้ เปลวไฟ เล่น เปล เกเรนะครับ
ความรู้เรื่องสระเอค่ะ สระเอ เป็นสระเสียงยาว วิธีเขียนสระเอ ให้เริ่มจากหัวตัวอักษรดังนี้ เขียนสระเอไว้ข้างหน้าพยัญชนะต้น เช่น ซอเอเซ คำสระเอบางคำมีพยัญชนะต้นสองตัว เช่น ปลอเอเปล คำบางคำมีพยัญชนะต้นตัวเดียว แต่มีตัวสะกด เช่น มอเอคอเมฆ และบางคำมีพยัญชนะต้นสองตัว และมีตัวสะกดด้วย เช่น กรอเองอเกรง ดังนั้นจึงควรสังเกตให้เข้าใจเพื่อให้อ่านได้ถูกต้องนะคะ
มาฝึกอ่านสะกดคำสระเอกันนะครับ J สะกดว่า จอเอเจ เทสะกดว่า ทอเอเท ไม้เอก เท เปลสะกดว่า ปลอเอเปล เมฆสะกดว่า มอเอคอเมฆ เต้นสะกดว่า ตอเอนอเต้น ไม้โท เต้นนะครับ ให้นักเรียนฝึกอ่านคำในชีวิตประจำวันกันนะครับ เก เท เฮ เป้ เบ้ เก่ง เด่น เด้ง เส้น เม้ม เหล่ เหลว เตร่ เพลง เปลว เวลา ฮาเฮ ดีเด่น เล่นว่าว พี่เต้นรำ น้องร้องเพลง เก่งทั้งคู่
ค่ะพอเด็กๆได้เรียนรู้จบไปแล้วในเรื่องของสระเอนะคะแล้วก็เด็กๆก็ได้ฟังนิทานเรื่องงูเกเรกับชาวป่าเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะให้เด็กๆหยิบหนังสือแบบฝึกหัดวิชาภาษาไทยเล่มสีชมพูแบบนี้ขึ้นมานะคะแล้วเปิดไปหน้าที่31นะคะ พอเด็กๆเปิดไปหน้าที่31แล้วเด็กๆจะเจอกับคำสั่งข้อที่1นะคะเขาบอกว่า ให้นักเรียนฟังนิทานเรื่องงูเกเรกับชาวป่าซึ่งเด็กๆก็ได้ฟังกันไปแล้วเรียบร้อยนะคะ พอเด็กๆฟังนิทานเรื่องงูเกเรกับชาวป่าจบไปแล้วนะคะ แล้วใช้เครื่องหมายติ๊กถูกเนี่ยในช่อง วงกลมของคำตอบที่ถูกต้องนะคะโดยเขาจะมีโจทย์มาให้เด็กๆนะคะ ซึ่งโจทย์ข้อที่1เขาจะถามว่า เรื่องงูเกเรกับชาวป่ามีตัวละครกี่ตัว เด็กๆดูนิทานจบไปแล้วเด็กๆนับได้ตัวละครได้กี่ตัวคะ เด็กๆก็ เอาเครื่องหมายติ๊กถูกมาใส่เช่นข้อที่1งูเกเรกับชาวป่ามีตัวละครทั้งหมด4ตัวด้วยกันเด็กๆก็ใช้เครื่องหมายติ๊กถูกในหน้าข้อความที่ถูกต้องแบบนี้นะคะ ต่อไปข้อที่2นะคะ ข้อที่2เขาถามเด็กๆว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ใด เด็กๆดูจากภาพนะคะเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นที่ใด เด็กๆก็เลือกข้อที่ถูกต้องที่สุดเพียงข้อเดียวมานะคะต่อไปข้อที่3ชาวป่าพบอะไรเมื่อเดินกลับบ้าน พบตัวอะไรนะ แล้วไอ้เจ้าตัวนั้นน่ะมันมีสภาพร่างกายเป็นยังไงเอ่ย ต่อไป ข้อสุดท้ายงูเป็นอย่างไร ดูภาพแล้วเลือกมานะคะ ค่ะเด็กๆมาดูใน ต่อในข้อที่2นะคะข้อที่2เขาบอกว่าให้นักเรียนเล่าเรื่องเกี่ยวกับสัตว์ที่ไม่ควรเข้าใกล้เพราะอาจจะเกิดอันตรายกับตัวนักเรียนได้นะคะ ข้อ2ข้อนี้ครูให้10คะแนนเลยนะคะให้เด็กๆเล่าเรื่องเกี่ยวกับสัตว์ที่ไม่ควรเข้าใกล้ นะคะเพราะว่าอาจจะทำให้เกิดอันตรายกับตัวนักเรียนได้ เด็กๆลองคิดสิคะว่าสัตว์อะไรเอ่ยที่เด็กๆไม่ควรเข้าใกล้มันนะคะเพราะว่าอาจจะทำให้เกิดอันตรายกับตัวนักเรียนเองนะคะสำหรับข้อ2ข้อนี้ นะคะครูให้10คะแนนเลยนะคะอัดคลิปวิดีโอส่งมาในกลุ่มให้คุณครูดูนะคะ เด็กๆเปิดไปหน้าที่32ต่อเลยนะคะ สำหรับหน้านี้ค้นหาคนเก่ง สำหรับหน้านี้นะคะครูเอให้เด็กๆหาสระเอไปเที่ยวทะเลพวกเราตามไปกันเถอะใช้สีหรือว่าดินสอเขียนตามเส้นประด้วยนะคะเด็กๆหาสระเอมาให้ครูให้ครบนะคะโดยเขียนตามรอยปะได้เลยค่ะและอย่าลืมส่งมาในกลุ่มให้ครูดูนะคะในอัลบั้มของตัวเองเลยค่ะ ค่ะเด็กๆก็ได้เรียนรู้จบไปแล้วนะคะในเรื่องของสระเอนะคะสำหรับสัปดาห์หน้านะคะครูเอจะมาสอนต่อในเรื่องของสระเอเช่นเดิมนะคะแต่เดี๋ยวเราจะมาฝึกฝนในเรื่องการอ่านสระเอนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้ครูเอจะต้องไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะเด็กๆไว้เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ